สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย เมื่อกี้ผมจะลองไลฟ์ดูนะพอดีลองเซตลองซื้ออุปกรณ์มานะแล้วลองมาเซตดูนะเผื่อว่าเสียงไมค์เสียงอะไรมันจะ ดีขึ้นนะแต่ว่า ก็เอ่อไม่ work นะเพราะว่า เอ่อยังไม่ได้ยินเสียงผมนะครับเดี๋ยวผมจะลอง วันหลังจะลองเซตระบบใหม่ดูนะแล้วก็เดี๋ยวจะลองทำใหม่ดูนะครับ ก็วันนี้ผมอยากจะ มาแชร์ข้อมูลนะอยากจะมาแชร์ข้อมูลนะหลายๆคนอาจจะมี คำถามนะว่าเอาคอยเนี่ยมันจะขึ้นตอนไหนนะจะขึ้นเมื่อไหร่ จะขึ้น เท่าไหร่นะซึ่งผมอยากจะมาแชร์ข้อมูลวันนี้นะว่าอยากจะลองมาวิเคราะห์กราฟกันดูหน่อยว่า มันจะขึ้นตอนไหนนะขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ก็ ดูภาพรวมตลาดวันนี้นะก็ยังอยู่ในเลเวลที่เรียกว่า extreme fear อยู่นะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสามนะยี่สิบสามแล้วหลายๆ ข่าวเนี่ยก็ยังเรียกว่าเป็นข่าวที่ทำให้สถานการณ์ตลาดทั้งหมดไม่แน่นอนอยู่นะไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นแล้วก็ ตลาดคริปโตนะครับตัว ตลาดคริปโต total market cap ทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านเหรียญนะ Bitcoin อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน Ethereum อยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย นะตัว Luna แปดสิบสามเหรียญนะครับ เอ่อ Solana แปดสิบห้านะ Cardano แปดสิบสี่ แปดสิบสี่เซนต์นะไม่แปดสิบสี่เหรียญ นะก็ถือว่ายังอยู่ใน สถานการณ์ที่ sideway อยู่นะแล้วก็เป็น downtrend อยู่นะทั้งหมดของของตลาดคริปโตนะ ก็วันนี้ผมอยากจะมาพูดนะตัว เอาคอยนะว่าจะขึ้นตอนไหนเอาคอยก็คือทุกๆทุก coin นะที่ไม่ใช่ตัว Bitcoin นะ ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะมาดูข้อมูล Altcoin Season Index นะว่า มันเป็น Altcoin Season Index หรือว่าเป็น Bitcoin Season Index นะ ค่าเฉลี่ยเนี่ยก็คือค่อนค่อนมาทาง Bitcoin Season นะก็คือเป็นช่วงที่ในรอบเก้าเรียกได้ว่าในรอบเก้าสิบวันที่ผ่านมาเนี่ยตัว Bitcoin เนี่ยทำ performance ได้ดีกว่าตัว altcoin นะก็อยู่ที่ประมาณค่าที่ยี่สิบเจ็ดนะก็คือ ถ้าต่ำลงมากว่ายี่สิบห้าเนี่ยจะเป็น altcoin season นะแต่ว่าถ้าค่อน ลงมาฝั่งนี้เนี่ย ก็อยู่ในเลเวลที่ ช่วงนี้ Bitcoin ก็ทำ performance ได้ดีกว่ากว่าตัว altcoin นะโดยที่เขาวัดจาก altcoin ตัว ห้าสิบ altcoin นะที่มี market cap อยู่อันดับห้าสิบอันดับแรกนะโดยที่ไม่รวมตัว stable coin นะครับ แล้วก็เอามาเทียบ performance นะเทียบกับตัว Bitcoin นะในรอบเก้าสิบวันที่ผ่านมาก็จะสังเกตว่าตัว Bitcoin นั้นก็ทำผลงานได้ดีกว่าอยู่นะแต่ว่าตัว altcoin ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดนะในรอบเก้าสิบวันที่ผ่านมาก็จะมีตัว Cosmo นะตัว Leo ตัว Near Protocol นะ Luna นะแท่งสีเขียวเนี่ยนะตัว Atom นะ แล้วก็ตัวอะไร FRAX นะแล้วก็ตัว Wave นะนอกนั้น ก็แดงหมดนะครับ วันนี้เองเนี่ยผมก็อยากจะ มาวิเคราะห์ ให้ดูหน่อยนะว่า ตัว เอาคอยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Ethereum นะตัว Ethereum ที่ dominate ตลาดอยู่เยอะที่สุดนะที่ รองลงมาจากตัว Bitcoin แล้วก็ถ้าเทียบ เอาคอยก็คือเป็น เอาคอยที่ dominate ตลาดอยู่เยอะที่สุดนะปัจจุบันก็ dominate ตลาดอยู่ประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะรองมาเป็น Binance นะครับแล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ พี Luna Solana ADA นะครับ เอ แวก นะ Polkadot นะครับ Dogecoin Shiba Matic นะครับ Litecoin Atom Near Protocol Chainlink นะ แล้วก็ตัวอื่นนะ เอฟ ที เอ็ม VeChain The Sandbox นะครับ พวกนี้ก็คือเป็นตัว altcoin ทั้งหมดเลยนะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเงินที่มันไหลเข้ามาในตลาดคริปโตมันก็จะไหลเข้ามาจาก Market Cap ที่สูงลงมาหา Market Cap ที่ต่ำนะก็คือพูดง่ายก็คือไหลเข้ามาหาตัว Bitcoin ก่อนนะแล้วก็ค่อยมาที่ตัว altcoin ก็คือตัว Ethereum ก่อนนะ โดยคอนเซ็ปต์จะเป็นอย่างนั้นนะโดยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นอาจจะมีส่วนน้อยที่ที่สวนตลาดเออสวนทางกับเหรียญตัวอื่นแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นอย่างนั้นนะดังนั้นเนี่ยการที่เราจะประเมินว่าตัว เอ่อ altcoin เนี่ยจะขึ้นตอนไหนนะผมจะประเมินจากตัว Ethereum นะเพราะว่าตัว Ethereum เนี่ย เอ่อ dominate ตลาดอยู่ประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะเรียกได้ว่า เป็น altcoin ที่ dominate dominate ตลาดเยอะที่สุดนะแล้วก็หลังจากถ้า Ethereum ขึ้นแล้วเนี่ย altcoin ตัวอื่นๆมันก็จะตามขึ้นมานะโดยส่วนใหญ่นะแต่ว่าอาจจะมีบางตัวที่บอกอาจจะสวนทางก็เป็นได้นะจะเห็นว่าตอนนี้ Ethereum dominate ตลาด เยอะกว่าตัว Bitcoin ด้วยซ้ำนะมันมันไหลเข้ามาทางถ้าดูจากเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันเริ่มไหลเงินทุนเนี่ยมันเริ่มไหลลงมาหาตัว altcoin แล้วนะ ดังนั้นเนี่ยผมจะวิเคราะห์จากตัว Ethereum นะผมจะใช้ทฤษฎี Elliott Elliott Wave นะครับก็นับ wave นะก็คือ Elliott Wave ก็จะเป็น wave ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ A B C นะ ถ้าจะดูใน time frame นะดูใน time อันนี้เป็นราคาตัว Ethereum นะต่อ ยู เอส ดี นะใน time frame หนึ่งเดือนนะครับก็ปัจจุบันเนี่ย ตัวถ้าจะนับมาตั้งแต่ wave ศูนย์นะมาถึง wave หนึ่ง wave หนึ่งเนี่ยก็จบที่ประมาณเดือน June ปี สองพันสิบเก้า นะแล้วก็ กลับย่อตัวลงมาที่ wave สองนะประมาณ เดือนมีนาปี สองพันยี่สิบ นะแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไป wave สามเป็น wave ที่ มีการเวลาวิ่งเนี่ย wave สามจะวิ่งสูงที่สุดนะครับก็ วิ่งสูงไปแตะตอนนั้นที่ประมาณเดือน พฤษภาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะปัจจุบันเนี่ยอยู่ในช่วง wave สามมาที่ wave สี่นะ wave สี่จะจะต่ำลงไปกว่านี้ไหมนะก็ ยังยังตอบไม่ได้นะยังตอบไม่ได้แต่ว่าถ้าเราดูตัว indicator ตัว อาร์ เอส ไอ ประกอบนะจะสังเกตว่าตัว อาร์ เอส ไอ ที่ อยู่ข้างล่างเนี่ยนะ ก็อยู่ในเรียกว่าอยู่ในจุดที่แตะเส้นแนวรับตรงนี้พอดีเลยนะตอนนี้นะที่ wave สี่นะ ก็เป็นไปได้นะว่าตอนนี้เนี่ยเราอาจจะอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วก็ได้นะของ wave สี่ก่อนที่จะวิ่งกลับขึ้นไปที่ wave ที่ห้านะซึ่งเป็น wave สุดท้ายก่อนที่จะมีการย่อตัวลงมาเป็น เอ บี ซี นะ ซึ่งถ้าเราดูตัว อาร์ เอส ไอ ประกอบนั้นก็ถือว่ามีความเป็นไปได้ไหมในเดือนมีนานี้นะที่ที่จะเป็นเดือนที่ต่ำที่สุดก็มีความเป็นไปได้นะอาจจะกดๆอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งก็เป็นได้นะก่อนที่จะวิ่งกลับเข้าไปที่ wave ห้านี้ wave ห้าจะ ไป จบที่ประมาณเท่าไหร่นะถ้าเราดูตัว indicator ตัว เอ่อ Ethereum Log Curve ประกอบเนี่ย ก็เป็นไปได้นะว่าอาจจะไปแตะที่ถ้าไปแตะที่ประมาณช่วง เดือนเมษนะเดือนวันที่หนึ่งเดือนพฤษภาเนี่ย ก็ไปแตะเส้นเอ่อ Ethereum Log Curve เส้น บนสุดนะเพราะทุกครั้งที่มันทำ all time high ตรงนี้ก็จะไปแตะที่เส้นบนสุดตรงนี้นะครับ ถ้าไปแตะตรงนี้เนี่ย ก็คาดว่าราคา Ethereum ก็อาจจะไป ที่ wave ห้าเนี่ยอาจจะจะไปจบที่ประมาณหมื่น หมื่นห้าหมื่นหกก็เป็นได้นะหมื่นหมื่นห้านะ ต่อ อี ที เอช นะ โดยที่ time frame นั้นเนี่ยถ้าเป็นไปตามนี้นะก็อาจจะประมาณเดือนมิถุนายนนะเดือนมิถุนาปี ปีสองพัน June ปีสองพัน ยี่สิบสามนะเดือนมิถุนาปีสองพันยี่สิบสามนะที่จะไปแตะตรงนั้นนะอันนี้ก็เป็นทฤษฎี Elliott Wave นะ ก็ไม่ไม่ ไม่ได้การันตีนะว่ามันจะเป็นอย่างนี้อันนี้ ลองวิเคราะห์โดยใช้ตัว indicator Elliott Wave Elliott Wave ประกอบนะแล้วก็นับ wave เอานะแล้วก็ดูตัว อาร์ เอส ไอ ประกอบด้วยนะ ทีนี้ถ้าเราจะลองมาดูนักวิเคราะห์คนอื่นๆนะที่วิเคราะห์ ว่าที่วิเคราะห์ตัว altcoin อันนี้เขาก็เป็นกราฟนะของตัว market cap ของตัว altcoin นะซึ่งเขาก็ ดูนะเทียบกับเส้น ห้าสิบ weekly moving average นะก็จะสังเกตว่าทุกๆครั้งที่ ตัว market cap ของ altcoin เนี่ยไปแตะที่เส้นสีเขียวตรงนี้นะเส้น ห้าสิบ weekly เอ็ม เอ เนี่ยก็จะเป็นแนวต้านที่สำคัญเลยนะพอไปแตะก็จะย่อต่ำลงมานะปัจจุบันเนี่ย market cap ของตัว altcoin ก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า trillion นะหรือประมาณ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด billion นะซึ่งถ้าดูเทรนตรงเนี้ย เรียกว่าตัว market cap ของ altcoin เนี่ยมันก็เทรดอยู่ channel สองเส้นเนี้ยนะเส้นน้ำเงินข้างบนแล้วก็ข้างล่างตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะดูตัว Bitcoin Dominance ประกอบเนี่ยก็ก็จะสังเกตว่า เออจริงๆ จะสังเกตว่าตัว Dominance ของตัว Bitcoin เนี่ยมันเริ่มย่อต่ำลงมาเนี่ยตั้งแต่ประมาณ สี่ วันแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยเราจะสังเกตว่า Bitcoin dominate เนี่ยเริ่มสูญเสียนะตัว dominate ของ Market Cap ในตลาดคริปโตทั้งหมดเนี่ยให้กับตัว Ethereum นะสังเกตว่า Bitcoin อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม Ethereum อยู่ที่ประมาณ สี่สิบหก แล้วนะนี่ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะที่ชี้ให้เห็นว่า ตัว altcoin season เนี่ยอาจจะอาจจะมาถึงแล้วก็เป็นได้นะตอนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะดู ตัว total market cap นะของตัว altcoin นะตรงนี้ก็เป็น total market cap ของตัว altcoin ทั้งหมดนะก็คือเป็น coin ทั้งหมดนะที่ไม่รวมตัว Bitcoin นะครับก็ปัจจุบันเนี่ยตัว market cap อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม billion นะ เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม billion นะถ้าเราจะดู เทียบกับตัว indicator อี เอ็ม เอ Ripple เนี่ยก็จะสังเกตว่า ในช่วงตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมานะ November ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยเป็น downtrend มาตลอดเลยนะจะใส่จะแตะเส้นแนวต้านตรงนี้นะแล้วก็ย่อต่ำลงมาตลอดนะเริ่ม เป็นขาลงเนี่ยลงมาเนี่ยก็คือหลักตัว Market Cap อยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ Ripple เนี่ยมาตลอดตั้งแต่ประมาณช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะซึ่งก็เป็นช่วงที่ โจโรมพาวนะก็มีการประกาศนะว่าจะลดมีการลด คิว อี มาตลอดนะก็ทำให้ทั้งตลาดหุ้นและก็ตลาดคริปโตก็เป็นขาลงมาตลอดนะตั้งแต่ช่วงนั้นนะแล้วก็ช่วงนี้มาเจอสงครามด้วยนะยูเครนกับรัสเซียยุโรปแล้วก็อเมริกานะ แต่ก็แตะเส้น trend line ข้างบนนี้มาตลอดนะแล้วก็ถ้าเราจะเทียบนะกับเส้นข้างล่างตรงนี้แนวรับข้างล่างนี้นะก็คือเป็นอีกเส้นหนึ่งนะที่ ตัว Market Cap ของตัว ตัว altcoin เนี่ยวิ่งอยู่ใน channel ตรงนี้นะ แตะข้างบนแล้วก็แตะข้างล่างแตะข้างบนแล้วก็แตะข้างล่างถ้าเกิดว่ามันแตะอย่างนี้นะไปเรื่อยๆนะ ดังนั้นเนี่ยเราจะก็จะสามารถที่จะประเมินได้คร่าวๆนะว่าจุดตัดตรงนี้เนี่ย <coughs> ก็คือประมาณช่วงประมาณวันที่สามสิบ เดือนมีนาเนี่ยเราก็จะเห็นได้แล้วแหละว่ามันจะขึ้นนะมันจะขึ้นหรือมันจะลงนะก็คือประมาณช่วงวันที่สามสิบ มีนานะ ถ้าเกิดมันวิ่งที่ channel ตรงนี้นะ ขึ้นลงขึ้นลงตรงนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดมัน วิ่งที่ channel เส้นสีแดงข้างบนแล้วก็เส้นสีแดงที่อยู่ข้างล่างสุดตรงนี้ จุดตัดตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ วันที่สิบหกนะปีสองพันวันที่สิบหกเดือนเมษายนนะปีนี้นะ ก็จะเป็นจุดที่จะ ตัว altcoin จะ make decision นะว่าจะวิ่งขึ้นหรือลงนะอันนี้ก็เป็นอีกไทม์ไลน์ตัวหนึ่งนะ ครั้งแรกก็คือสามสิบนะครั้งที่สองก็คือวันที่สิบหกนะ อันนี้ก็ดูจากแนวรับและและก็แนวต้านนะ ดูจากกราฟนะ total market cap ทั้งหมดของตัว altcoin นะทีนี้ถ้าเรามาดูตัว อาร์ เอส ไอ ประกอบนะเส้น อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ ประกอบในอันนี้เป็น ใน time frame daily นะรายวันนะครับ ก็จะก็จะสังเกตว่าตั้งแต่ประมาณช่วงเดือน August นะสิงหาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ อาร์ เอส ไอ ก็มีแนวต้านตรงนี้มาตลอดนะจนถึงตอนนี้ก็มีแนวต้านตรงนี้มาตลอด แล้วก็ข้างล่างเองเนี่ยก็มีแนวรับตรงนี้มาตลอดนะตามเส้น downtrend เอ่อ uptrend ตรงนี้นะที่ขีดขึ้นไปตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดดูเส้น อาร์ เอส ไอ ประกอบเราก็จะได้อีก timing หนึ่งนะว่า ประมาณช่วงวันที่แปดเดือนเมษายนนะก็อาจจะเป็น ช่วงที่นะช่วงที่มัน เอาคอยมัน make decision นะว่าจะขึ้นหรือจะลงนะแต่ว่าถ้าดูจาก indicator ต่างๆแล้วเนี่ยก็ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่มันจะทะลุเส้น ribbon อี เอ็ม เอ เนี่ยเส้น อี เอ็ม เอ ribbon เนี่ยขึ้นไปนะเพราะว่าทุกครั้งที่ราคามันทะลุเส้น อี เอ็ม เอ ribbon ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเป็น up trend นะอย่างตรงนี้นะ พอทะลุขึ้นไปก็เป็น up trend up trend ขึ้นไปตลอดนะดังนั้นเนี่ยตรงนี้พยายามจะทะลุหลายรอบนะก็ย่อต่ำลงมาตรงนี้นะตรงนี้ก็ย่อต่ำลงมาตรงนี้ก็ย่อต่ำลงมาดังนั้นเนี่ยเรามีสามไทม์ไลน์นะก็คือ สามสิบมีนาแปด เมษาแล้วก็เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบเอ่อเท่าไหร่นะ สิบหกเมษายนนะครับ ก็ต้องดูนะอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์คร่าวๆนะ วิเคราะห์คร่าวๆนะครับแล้วก็มันจะขึ้นไปที่เท่าไหร่นะก็คงจะขึ้นไปที่ประมาณ ประมาณสอง trillion นะสอง trillion ตามเส้น uptrend ข้างบนตรงนี้นะ ถ้าตรงนี้ก็ประมาณสอง trillion นะ สอง trillion ก็คือ ประมาณสองประมาณหนึ่งเท่านะจากตรงนี้นะหนึ่งเท่าจากตรงนี้ นั่นก็เป็นข้อมูลนะที่ผมอยากจะมาแชร์นะก็ถ้าเราดูตัว Ethereum นะถ้าเกิดมันไปแตะที่เส้น wave ที่ห้าที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน จุดนี้นะ ลองดูหน่อยว่ามันจะขึ้นไปที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ อาจจะขึ้นไปได้ประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจากตรงนี้นะ จากตรงนี้นะก็คือถ้าเราดูก็คงใช้เวลาอาจจะสมมติแตะตรงนี้นะแล้วขึ้นไปอีกนะถ้าดูถ้าเราดู ไทม์ไลน์ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะประมาณเดือนต้นปี สองพันยี่สิบสาม เลยก็เป็นได้นะ ที่มันจะไปจบ wave ห้านะใน time frame หนึ่ง หนึ่งเดือนนั้นตรงนี้นะครับ ตัวอื่นนะผมลองประเมินตัวอื่นดูนะถ้าเกิดมันขึ้นถ้าเกิดตัว Ethereum ขึ้นไปประมาณจบ wave ห้าที่ประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมลองประเมินอย่างตัว Polkadot นะถ้าขึ้นไป ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใช้เป็นมาตรฐานของตัว Ethereum เป็นหลักเนี่ยก็ปัจจุบันราคา Polkadot อยู่ที่ประมาณ สิบห้า สิบหก เหรียญนะก็อาจจะไปจบ top cycle นี้นะที่ประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญนะอันนี้เป็นการวิเคราะห์ จาก เทียบกับตัว Ethereum นะผมเคยวิเคราะห์ตัว Polkadot นะให้กับสมาชิก จริงๆวิเคราะห์ทุกตัวเลยเอาคอยแล้วตัว Bitcoin ว่าจบ Top Cycle เนี่ยจะไปจบที่เท่าไหร่นะผมเคยวิเคราะห์ให้กับสมาชิกช่อง Bitcoin ลงทุนบอยอยู่นะครับถ้าเกิดใครสนใจก็ลองสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็มันมี วิดีโอตัวหนึ่งนะที่ผมทำไว้อยู่นะ เรามาดูตัว ADA บ้างนะ ว่าถ้าเกิด มันจบที่ cycle แล้วขึ้นไปที่ประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะที่ไปที่ราคาประมาณเท่าไหร่ ADA ก็อาจจะไปจบที่ประมาณ ห้า เหรียญนะห้าเหรียญ จริงๆ ADA ผมก็วิเคราะห์เหมือนกันนะว่า ราคาแบบ conservative นะบอกแบบที่ ขั้นที่แบบคิดว่าไปถึงได้แน่ๆนะกับที่แบบปานกลางแล้วก็ top สุดเนี่ยจะไปที่เท่าไหร่ แต่ตรงนี้นะถ้าใช้ assumption ที่ผมวิเคราะห์มาเนี่ยก็อาจจะไปจบที่ประมาณห้าเหรียญนะห้าเหรียญ ลองดูตัวอื่นๆบ้างนะตัวอื่นอย่าง ตัวไหนดีตัว VeChain ดูนะ VeChain ถ้าขึ้นไป ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใช้มาตรฐานของ ตัว Ethereum นะครับ ก็ไปแตะอาจจะไปแตะที่ประมาณ สามเซนสามสิบสองเซนนะสามสิบสองเซนนะ VeChain เอง ถามว่า top cycle นี่มีโอกาสไปถึงหนึ่งเหรียญไหมนะก็ยิงก็ขึ้นกับราคา Bitcoin ด้วยนะถ้า Bitcoin ขึ้นไปเยอะนะเกินแสนเหรียญก็อาจจะอาจจะไปถึงก็ได้นะสำหรับตัว VeChain ผมก็มีวิเคราะห์ไว้เหมือนกันนะสำหรับตัว VeChain นะครับ เอ่อตัวอื่นนะก็ลองไปลองไปเปิดกราฟมันดูก็ได้นะโดยใช้เปอร์เซ็นต์ประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่เป๊ะๆตามนี้นะแต่ว่า อย่างน้อยก็เป็นตัวที่ให้อยากให้ดูภาพรวมนะของตัว altcoin ทั้งหมดนะ อันนี้ผมอันนี้เป็นกราฟที่เป็น market cap ของตัว altcoin นะเป็น total market cap ของตัว altcoin นะที่เท่าที่ผมวิเคราะห์ดูก็อาจจะมีสาม timing นี่แหละวันที่ สามสิบวันที่แปดวันที่ กลางเดือนแล้วก็ช่วงกลางเดือนเมษายนนะครับ อาจจะเป็นจุด จุดกลับตัวนะของตัว altcoin นะแล้วก็ อาจจะยาวไปจนถึงช่วงประมาณกลางปี สองพันยี่สิบสาม เลยที่จะจบ เวฟห้านะเวฟห้านะ ก็เป็นการวิเคราะห์นะก็ไม่มีอะไรเป๊ะๆนะเพราะว่าการวิเคราะห์กราฟเนี่ยเหมือนอย่างที่พี่นิกบอกนะมันเป็นมโนศาสตร์นะก็แล้วแต่ คนจะมอง ว่าเป็นรูปแบบอะไรนะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยอย่างที่ผมแชร์ข้อมูลมาตลอดในช่องเนี่ยโดยภาพรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่า ขาขึ้นยังไม่จบนะแล้วก็มันอาจจะไม่มีขาขึ้นแล้วก็ได้นะเพราะว่าจริงๆมันอาจจะมีย่อๆแบบนี้อาจจะมีตลาดหมีนิดหน่อยนะสำหรับตัว Bitcoin แล้วก็ วิ่งขึ้นวิ่งลงแบบนี้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีการ adoption เพิ่มมากขึ้น cycle ของ Bitcoin นั้นแตกต่าง รอบนี้เนี่ยมันแตกต่างจากรอบ cycle ปี สองพันสิบสาม แล้วก็ปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมาที่ช่วงนั้นมีแต่ retail นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีสถาบันการเงินเข้ามามันมีบริษัทเข้ามามันมีประเทศเข้ามานะดังนั้นเนี่ย มันก็จะแตกต่างนะ พฤติกรรมราคาเนี่ยของ Bitcoin แล้วก็ Altcoin คิดว่ามันก็จะแตกต่างจากในอดีตที่ผ่านมานะแต่ว่าก็พอจะใช้ indicator ต่างๆที่เรามีเนี่ยพอจะ บวกกับข่าวต่างๆนะบวกการ adoption ต่างๆพอจะวิเคราะห์ได้นะสำหรับผมเองเนี่ยผมคิดว่า Bitcoin ยังไปได้อีกไกลนะแล้วก็ผมคิดว่า Bitcoin เองก็ ส่วนตัวผมเองผมคิดว่า milestone สำคัญคือเท่ากับ market cap ของทองคำที่ประมาณ สิบสอง trillion นะ สิบสอง trillion โอเคนะคงเป็นข้อมูลนะที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้ วันนี้ก็เสียดายนะที่ไลฟ์ไม่ได้มันไลฟ์ไม่ได้นะถ้าไลฟ์ได้ผมก็ จะสามารถที่จะตอบคำถามได้ได้ทันทีเลยนะว่าอยากให้ดู coin ไหนให้เอาไว้ วันหลังนะครับก็ก็จะมาเดี๋ยวลองเซตระบบแล้วเดี๋ยวลองมาทำกันดูอีกทีนึง ก็วันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะผมเองก็จะมีทำวิดีโอพิเศษนะให้กับผู้สนับสนุนช่องนะรีวิวตัว altcoin ตัวต่างๆนะที่มีโอกาสเติบโตสูงนะอย่างคลิปนี้นะก็ทำไปนะก็จะ ผู้ที่ผู้ที่เป็นผู้สนับสนุนช่องเนี่ย ก็จะสามารถดูได้ครับ สำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับ สวัสดีครับ